สนับสนุนโดยทีวีไดเรกชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
กลับมาอยู่กันในช่วงเรื่องดังปั
ปังๆครับผมเป็นเรื่องของสุขภาพฟันของนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ
งๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ คือต้องบอกว่าเรื่องฟันหรือว่าสุขภาพอะไรก็ตามที่อยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ยมันสำคัญมาก โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ
ที่แบบเป็นอยู่ตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วจนไปถึงตอนเนี้ยที่เพิ่งกลับมาเรื่องฟันเนี่ยนะ
อืม
คือเขามีข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ เป็นสถิติของสมาพันธ์ทันตกรรมแห่งอังกฤษ เขาบอกว่าการเข้าตรวจรักษาฟันลดลงถึง สิบเก้า ล้านนัดหมายอ่ะ
อืม
คือเหมือนมีคนนัดนัดไปแล้วก็แบบอาจจะแคนเซิลบ้าง หรือว่าแทนที่จะต้องมาตามต่อไม่มา
มันมีการจำกัดไหมของคนไข้ที่จะไปรักษากับกับคุณหมอว่าเอ้ยเข้าได้กี่คนเพราะว่ามันต้องมีการเว้นระยะห่างกันผมว่านะ
มีด้วย ใช่ค่ะ ก็คือเราก็อาจจะเสียเวลาในเรื่องของการทำความสะอาดพวกเครื่องมือแพทย์
อืม ใช่ต้องมากกว่าปกตินิดนึง
แล้วก็แบบ เออฉีดแอลกอฮอล์ต้องเช็ดต้องเปลี่ยนชุดใหม่อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยแบบว่าวันหนึ่งอาจจะรับคนไข้ได้น้อยลงมากนะคะ
อืม ได้น้อยลง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนบอกมาเลยว่าเฮ้ยผลการตรวจสุขภาพฟันน่ะของคนอังกฤษตอนนี้สุขภาพฟันน่ะแย่ลงมาก
พอมีปัญหาสุขภาพฟันแย่ปุ๊บเนี่ยมันก็ส่งผลต่อร่างกายส่วนอื่นๆด้วยเรื่องของการขบเคี้ยวที่ไม่ละเอียดเท่าไหร่ทำให้มีผลต่อระบบย่อยต่างๆกระทบหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ อ๋อ ใช่เห็นไหมกระทบหมดเลยเนาะ เออ
สำคัญไม่แพ้กับส่วนอื่นๆเลยฟัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักเตะได้ยังไงล่ะกันในเรื่องของสุขภาพฟัน
คืองี้ฮะต้องบอกเลยว่าในการซื้อขายนักเตะแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการตรวจสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายทั้งหมดของนักเตะใช้เวลาเนี่ยส่วนใหญ่สองวันในการตรวจนะ
อืมแสดงว่าละเอียดมากๆนะ
ตรวจทำสแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะครับตรวจเลือดตรวจสายตาตรวจการได้ยินตรวจทุกส่วนของร่างกายรวมไปถึงการตรวจฟันด้วย
ค่ะ อ๋อคือจริงๆเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ได้ออกกฎไว้ว่าจะต้องตรวจละเอียดอะไรขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่ากลายเป็นว่าทางทีมที่ซื้อตัวนั่นแหละ
เป็นเป็นกฎของทีมเอง
ใช่เหมือนแบบประมาณว่าแหมเราเหมือนเอาสินค้ามาชิ้นหนึ่ง
อ่า
ต้อง คิว ซี กันหน่อยอ่ะ
ถ้าร่างกายไม่ผ่านมาตรฐานก็ไม่ได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมทีม
ใช่ มันก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นภาระกับเขาในอนาคตนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่กันได้บอกไปว่าตรวจละเอียดแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันเคยมีเคสที่ผ่านมา
ครับ
นะคะมี
หลายคนถามว่าเอ้ยแล้วฟันไปเกี่ยวอะไรกับฟุตบอล
เออ มันใช้แบบมันการเตะมันขาไม่ใช่หรอ มันร่างกายไม่ใช่หรอ
เกี่ยวมากครับ
ยังไงคะ
คือเวลาที่เราปวดฟันคุดมากๆมันเล่นไม่ได้นะคุณ
เคยปวดฟันใช่ไหม
มันปวดฟันแล้วมันก็เล่นไปแล้วก็โอ๊ยโอ๊ยไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรือบางทีแบบฟันผุเงี้ยแล้วฟันเหม็นแล้วไปปรึกษาแผนการเล่นเฮ้ยพวกเฮ้ยอะไรอ่ะมันไม่ได้อ่ะนึกออกปะ
สมาธิอ่ะ ฟันเหม็นเนี่ย
ฟันเหม็น
อันนี้ก็ส่งผลกระทบเนาะ
เคยเห็นปะเวลาปรึกษาเพื่อนอ่ะแผนการเล่นหืมอะไรนะ
หรอเขาทำอย่างนี้เลยหรอ
ไม่พูดไกลพูดไกลก็ได้
เขาทำอย่างนี้เลยหรอ
มันต้องกระซิบไงเดี๋ยวเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามจะรู้รู้แผนเรา
อ๋อจริง
มันต้องมีการกระซิบกับเพื่อนๆเฮ้ย
ไม่ได้เกี่ยวกับกลิ่นหรืออะไร
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการถอนฟันหนักๆอย่างเงี้ย
มีมี อ่า
มันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว นะครับก็มีส่วนสำคัญเกี่ยวกับฟุตบอลเหมือนกัน
อ๋อ เนี่ยก็มีอีกหนึ่งทีมฟุตบอลเช่นเดียวกันเป็นทีมฟุตบอลของอังกฤษ
ใช่ครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ด
ใช่ค่ะ คือเขาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าให้ความสำคัญกับสุขภาพฟันของนักบอลมากค่ะ
อืม
เพราะว่าในปี สองพันสิบสอง เนี่ย บราเวล มอริสันเนี่ย ซึ่งเป็นนักเตะของทีมตอนนั้น เขาปวดฟันหนักมาก ตอนที่เดินทางไปโชว์ตัวที่เยอรมนี
ครับ
แล้วมันเป็นช่วงแบบว่า pre-season tour แล้วทางทีมเนี่ยเขาก็เลยต้องส่งตัวกลับมาถอนฟันที่อังกฤษ
อ่าฮะ
แล้วปรากฏว่าจากการที่ปวดปวดฟันเนี่ยนะ กลับมาถูกถอนฟันไปเท่าไหร่รู้ไหมคะ เจ็ดซี่ด้วยกันค่ะ
เจ็ดซี่
เจ็ดซี่เลย แล้วสุดท้ายอ่ะทางสังกัดเนี่ยนะคะ ต้องจ่ายเงินในการทำรากเทียมใหม่เข้าไปเนี่ย
ครับ
หนึ่งล้านบาทค่ะ
นี่ไงเห็นไหมว่าถ้าคุณไม่ตรวจสุขภาพตอนแรกเนี่ยคุณต้องมาเสียเงินแบบนี้ให้เขาอีกเพราะว่าฟันนักฟุตบอลฟันเน่านะครับถ้าถอนเจ็ดซี่แล้วไม่ทำรากเทียมเนี่ยโอ้โหไม่รู้กินข้าวไงเลย
ค่ะ คุยแล้วลมรอด
คุณ ลมไปอย่างเดียวและนอกจากสุขภาพฟันแล้วนะครับความงามของฟันเนี่ยก็มีผลกับบุคลิกภาพของนักเตะนะมีคลินิกอยู่ตรงเมืองลิเวอร์พูล
ค่ะ ค่ะอยู่ซอยไหนคะ
ก็ได้มีโอกาส
อยู่ซอยไหน
เป็นซอยแปดของลิเวอร์พูลนะครับ
อ่าแยกตรงไหน
แยกตรงปากคลองตลาดแล้วเลี้ยวขวา
ไม่ใช่แล้ว
เออไม่ใช่นะฮะ
<laughs> ค่ะ
ร็อบบี้ฮิลนะครับเป็นทันตแพทย์ของเมืองลิเวอร์พูล
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสทำฟันให้กับเจอร์เก้นคล็อป
อืม
นะครับร็อบบี้เฟอร์มิโนแล้วก็มี
ค่ะ ซาดิโอ มาเน่
ซาดิโอมาเน่สามคนนี้สวยงามเรียง
ฟันสวยมาก
สีขาวสวยงามนะครับ
เออ รู้ป่าวว่าคุณหมอที่แบบทำฟันจริงๆอ่ะ นอกจากทำสีแล้วอ่ะ เขาเป็นแยกโดยเฉพาะเหมือนแบบเป็นหมอศัลยกรรมฟันอ่ะ ไม่ใช่หมอรักษาด้วยนะ
ใช่คือเขาจะบอกว่าวิธีการเลือกรูปทรงของฟันแต่ละคนเนี่ยก็ต้องดูว่าแต่ละคนเหมาะกับรูปฟันแบบไหน
ขาวมาก รูปหน้าเขา
ให้เข้ากับบุคลิกภาพเขาให้เข้ากับหน้าเขา
ใช่ค่ะซึ่ง
จะสังเกตได้ว่าคนหนึ่งมีฟันที่ขาวกว่าชาวบ้านเขามาก
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็คือนี่ฮะโรเบโตเฟอร์มิโน
ค่ะ
เขาบอกว่าตอนที่เฟอร์มิโนเนี่ยไปถามคุณหมอว่าเฮ้ยผมจะทำสีไหนดีครับคุณหมอก็จะเอาเขาเรียกว่าชาร์ตสีมาให้เลือกมีทั้งหมดสี่ระดับความขาว
อ่า ค่ะ ค่ะ
สี่ก็จะขาวน้อยสุด
อ่ะ อ่ะ อมเหลืองๆนิดนึง
สามอ่าหนึ่งเนี่ยคือขาวที่สุด
ขาวสุดแล้ว
เฟอร์มิโนบอกว่า beyond
Beyond one
beyond one ก็คือขอระดับที่มันขาวมากกว่าระดับหนึ่งคุณหมอก็หัวเราะ
คือชาร์จมันหมดแค่หนึ่งอ่ะ
คุณหมอก็หัวเราะว่าเฮ้ยคุณจะเอาขาวมากกว่านี้อีกเหรอ
อืม
โอเคจัดให้
หมอก็จัด
แล้วก็ จัดให้จนกระทั่งนี่ฮะได้ฟันขาวตามที่คุณเฟอร์มิโนเขาต้องการไม่แต่มันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะนะเวลาเขายิ้มอะ
ขาวมากอ่ะ ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์มาเพราะว่าเขาสะท้อนสีเขาสะท้อนแสบตาสีฟันของเฟอร์มิโนเลยแพ้
<laughs> คือกลายเป็นโจ๊กไปเลย
กลายเป็นโจ๊กไปเลย
เพราะว่าทุกคนรู้ดีแล้วว่าฟันเขาขาวมาก
ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยที่แพ้ไม่ได้โทษฝีมือเลยนะ
อืม
แสบตาฟัน
ใช่
อย่างนี้
แล้วจากนั้นเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปพอเห็นฟันเฟอร์มิโนสวยปุ๊บ ถามเฮ้ยทำที่ไหนอ่ะอ๋อนี่ครับคุณหมอล็อบบี้ฮิล
อ่า
ไปทำไปทำไปทำตาม
ค่ะ
ก็ไปทำตามเขา
อย่าบอกนะว่า Beyond One เหมือนกัน
ไม่ Beyond One ครับบอกว่าไม่เอาขาวแบบนั้นนะ
ค่ะ อ๋อ โอเค
คือขาวน่ากลัวเกินนี่ก็เป็นสี fade ลงมา
ไอ้นี่ก็เอาจริงๆ นี่ก็กำลังใช่ค่ะ
อันนี้โอเคนะนี่กำลังโอเคโฟมิโนเยอะไป
กระดาษเลย แต่ว่ามันเป็นความชอบเขาไง
ใช่ครับทีมงานของเราเนี่ยเป็นทีมงานคุณภาพสามารถที่จะแบบตัดต่อเอาสีฟันของเฟมิโนเนี่ยมาใส่ได้ผมอยากรู้ว่าถ้าผมเป็นฟันในสีแบบ
ค่ะ อืม
Beyond One เนี่ยแบบเฟมิโนจะเป็นยังไงช่วยทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าคนดูทางบ้านนะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็
และ <laughs> กดไลค์กดแชร์กันได้
ครับ ส่งตังเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะไปทำนะครับ ของคุณบ้างของคุณบ้าง
<laughs> อ่าได้ใช่ไหม
ครับ
ในเมื่อคุณขาวแล้ว
super white เลย
ดิฉันจะเหลืองอยู่ทำไม
อืม
นะคะขอ
แต่
Beyond Beyond One แล้วมีฟริ้งอย่างนี้ด้วย
อ่า
เริ่มค่ะ
โอ้โห แต่ของคุณอาจจะไม่ค่อยตัดเท่าไหร่เพราะคุณขาว
อ่าแต่ของคุณ
อืมของคุณก็เป็นทางม้าลายขาวดำ